สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนักศึกษากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวาดรูปเหมือนที่เช่นเคย แต่คนบอกถามว่าทำไม คนบาง เอ้ย บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่พูดเลย ไม่อยากสอนกันเหรอ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เออชอบ เอ้ย ไม่ใช่ เราเจ็บคอมากเลยเนาะ เราเจ็บคอแล้วพูดไม่ได้ เรากลัวทุกคนจะรำคาญ <coughs> อาจจะไอบ้างเป็นบางส่วนนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะมาวาดรูปกัน อ่ะ ก่อนอื่น ขอเปิดเพลงดีกว่านะ เพลงจ้าเพลง จะฟังดีไหมอ่ะ อืมเอาเพลงก็ได้ ตั้งหน่อยนะคะ เราเบา เราเบาเสียงเพลงดีกว่านะ โอเค เราจะได้พูดได้ วันนี้เราก็จะมา เอ่อ วาดรูป เจ้าหญิงเห็ด เอ๊ะ คิดอะไรไม่ออกก็ต้องเจ้าหญิงเห็ดเนาะ เราจะวาดรูปแบบไม่ร่างนะคะ นี่ แล้วก็ทำวงกลมไปรอบๆเลยนะคะ เลิกปิดก่อนนะ เลิกปิดก่อน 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 อ้า ประเสร็จแล้ว บางคนอาจจะโอ๊ย ติงตองจังเลยจ๋าเนี่ย ไม่ใช่หรอกนะ เราคิดอะไรไม่ออก อืม เราก็จะมาชี้แจงในคลิปนี้เลยยังเป็นเด็กหญิงอยู่นะ ก็แสดงว่า อายุเก้าขวบจ้า หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันวาดรูปสวย ช่างมันเถอะนะ เออหลงตัวเองไปปะเนี่ย ขอประทานโทษด้วยนะคะ คนไหนที่เกลียดเราก็ช่างมันเถอะ ฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ เพลงนี้ก็เพราะดีนะคะ เออมือข้างนี้อาจจะดูทุเรศหน่อยนะคะ เฮ้ย เออ ดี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  โอ้ยคนชอบไลน์มาตลอดเลย พวกเล่นเกมประจำเลยค่ะแบบนั้นอะ <coughs> พวกเล่นเกมประจำเบาเสียงดีกว่า เอาไปไกลๆเลยขี้เกียจเบาอ่ะ เวลาอยากให้ผมมันดูสวยขึ้นตรงนี้ เราแก้ปัญหาได้ถ้าเราทำตรงนี้เป็นเส้นเล็กอันนี้เป็นเส้นใหญ่นะคะ เราก็ต้องฟึบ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 แบบนี้ นี่ อันนี้ก็ต้องทำนะ เพราะว่ามันเส้นใหญ่ไป แต่ว่ามันก็สวยไปอีกแบบนะคะ เจ้าหญิงเห็ดของเรา เจ้าหญิงอาณาจักรเห็ดน้อย เจ้าหญิงเห็ดเล่นสปีดแป๊บจะเราจะมา เออเล่นสปีดแล้วไม่สวยเลยอะแง่ เอาแล้วค่ะเราก็เล่นสปีดเสร็จแล้วแล้วเราก็ทำเห็ดเสร็จแล้วโฮโฮโฮ ยังไม่เสร็จซะหน่อย เฮ้ยเพลง เพลงจ้าโอ้ยคนไลน์มาอีกแล้ว เอาต่อสิคิดถึง ดีมาก ต่อนะคะ ลายตามากเลยเจ้าหญิงเห็ดของเรานะฮะ เราทำซ่อมแซม part แรกนะคะ เพราะว่า part แรกมันอัปโหลดไม่สำเร็จเนาะ งาม แงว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  แงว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  อ้าวมีดอกด้วยเฮ้ยไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ดอกนะ มันเป็นเอ่อ ปีกนะ ตาเราก็ต้องเอาตาสีตาที่มันเออเหอะ ช่างมันเถอะโหดร้ายนิดนิดนึงทำเป็นสวยอะ่ะ เพราะว่าเจ้าหญิงจากเห็ด ในจินตนาการของเรานะคะจะเป็นตัวร้าย ส่วนเจ้าหญิงในอาณาจักรวินวิงดิ้งวิงดีแลนด์จะเป็นคนดี ไอ้เจ็ดนาทีแล้วเราต้องถ่ายก่อนสิบนาทีสิเนาะ เพราะว่าเราเคยลงสิบสามนาทีไปมันลงไม่ได้นะคะแต่ทำไม พวกพี่ที่ cast cast เกมกัน ได้ตั้งเยอะสงสัยอินเทอร์เน็ตบ้านเราไม่ดีเนาะ เจ้าหญิงอาณาจักรเห็ดแสนสวยเอื้อ ก็ประมาณนี้แหละแล้วเราก็จะมาเซ็นลายเซ็นกันเลยฟับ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 เขียนให้ดูช้าๆเผื่ออยากลอกลายเซ็นเอ้ยช่างมันเถอะหน้าอ่ะเขียนเร็วให้ดูฟุบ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 แป๊บแป๊บ ลืมหัว ต่างกันมาก บ๊ายบายค่ะเจอกันจ้าได้นะคะอุ๊ย part หน้าไม่ใช่ชาติหน้า เดี๋ยวก็อดดูเราวาดรูปการ์ตูนกันเลยเนาะแล้วก็ทำวิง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 คนที่ขี้เกียจทำวิงทำดาวไปเลยแบะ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  แบะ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  แบะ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  แบะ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 อะเกลือช่างมันเถอะบ๊ายบาย